สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ ตามหลักพรหมญาณนะคะ คือคนที่เกิดวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ค่ะ ดวงการงานการเงินความรักของคุณในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งปีนะคะ พื้นดวงของคุณนะคะ ได้ไพ่พระแม่ปารวตีนะคะ ที่อุ้มพระพิฆเนศตอนเด็กอยู่นะคะ บ่งบอกถึงการเป็นคุณแม่นะคะ สำหรับคนที่ตั้งตารอคอยบุตรนะคะ หรือว่าเป็นปีที่คุณ สำหรับคนที่มีครอบครัวมีลูกนะคะ แล้วจะเป็นปีที่คุณ เอ่อ ค่อนข้างให้ความใส่ใจสนใจลูกมากนะคะ มีความเครียดความกังวลเกี่ยวกับอนาคตของลูกมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีไพ่เทพจันทร์นะคะ บ่งบอกถึงความอ่อนไหวนะคะ รู้สึกว่าอารมณ์เนี่ยอ่อนไหวมากๆในปีนี้นะคะ เรื่องของการเงินนะคะ ก็จะจ่ายเงินแบบ ที่ไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันอะ เกี่ยวกับความสวยงาม จ่ายเงินด้วยอารมณ์อะค่ะ แบบ อยากซื้อตัวนี้ปรนเปรอความรู้สึกความเศร้า อยากจะซื้ออันนี้กิน อยากซื้อนี้ให้ลูกอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ได้เป็นของชิ้นที่มันมีความหมายหรือว่าเป็นสิ่งที่แบบจำเป็นมากขนาดนั้น ระวังเรื่องของการเงินน่ะจะใช้จ่ายตามอารมณ์นะคะ เอ่อ ตำแหน่งของที่บ้านอะ ดีเลยนะคะ เป็นไพ่เทพพฤหัสนะคะ เป็น เอ่อ ไพ่ของ เอ่อ การที่นะคะ คนที่บ้านน่ะอาจจะมีคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือมีนัก นักบวช มีคนที่บวชอยู่ที่บ้าน หรือ มีพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ปีนี้จะเป็นปีที่ถ้าคนอยู่ติดบ้านนะคะ จะอาจจะเก็บตัว แต่ก็เป็นการเก็บตัวที่มีประโยชน์ เช่นบางคนอยากจะ เอ่อ ซุ่มเรียนหนังสือด้วยตนเอง อยากจะหาความรู้ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือเป็นปีของการที่เราแยกตัวเพื่อที่ เหมือนสนใจในเรื่องของธรรมะ สนใจในเรื่องของการอ่านวรรณคดี อ่านหนังสือ คือเป็นพูดง่ายๆคือโลกส่วนตัวจะสูงมากขึ้นนะคะ ในการอยู่ที่บ้านนะคะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงอย่างที่บอกว่าอาจจะมีคนนะคะ จัดงานบุญที่บ้าน หรือมีงานบวช หรือมีคน เอ่อ ที่บวชอยู่ที่บ้านนะคะ ตำแหน่งตัวนี้เป็นเรื่องของญาตินะคะ ตัวนี้เป็นเรื่องของบุตรบริวารนะคะ ตำแหน่งญาติพี่น้องเนี่ยอาจจะบ่งบอกได้ว่าเป็นปีที่ถ้ามีงานสำคัญอาจจะมีการเดินทางมาเจอกันนะคะ ในวัน เอ่อ วันต้นปีใหม่ วันสำคัญทางปีใหม่ เช่นวันสงกรานต์นะคะ อาจจะมีการเดินทางนะคะ มาพบเจอกันเกี่ยวกับญาตินะคะ ซึ่ง โดยปกติอาจจะอยู่ในที่ที่ไกลกันนะคะ หรือนอกจากนี้เนี่ยญาติพี่น้องหรือครอบครัวเนี่ยอาจจะมีโอกาสเดินทางไกลไปเที่ยวต่างประเทศหรือการเดินทางมันเป็นไพ่ของการเดินทางเห็นไหมคะ อาจจะไปเที่ยวด้วยกันเป็นปีที่เราได้ไปเปิดหูเปิดตาในที่ใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ แต่ตำแหน่งบุตรเนี่ยเป็นเป็นไพ่ที่ดูจะเครียดๆนิดนึงเนาะ มันเป็นไพ่ของการไล่จับ การจับตามองดูจัน เอ่อ ที่มีตัวยักษ์พระพาลีจับปูทศกัณฐ์นะคะ ปูก็วิ่งหนี อาจจะเป็นปีที่เราอ่ะจับตามองดูลูก ลูกน้องบุตรบริวาร ตำแหน่งนี้เป็น เอ่อ ตำแหน่งของคนที่ เอ่อ ด้อยกว่าเรา หรือว่าเป็นคนในอุปการะคุณของเราอ่ะ ถ้าเป็นลูกก็คือเป็นปีที่เราอ่ะ อาจจะไปบีบบังคับเขาหรือกดดัน การใช้ชีวิตของเขา มากเกินไป ทำให้เขารู้สึกอึดอัด แล้วก็อาจจะอยากแบบมีชีวิตเป็นส่วนตัวของตัวเองนะคะ ก็อาจจะต้องเพลาๆใน ในจุดนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ตำแหน่งบทสรุปนะคะ ที่ตรงกับไพ่พระแม่ปารวตีเนี่ย มันเป็นไพ่เห็นไหมไพ่ล่อแร่หรือ เป็นไพ่ของการที่ เอ่อ ความสัมพันธ์มันไม่ดี หรือเราจะต้อง เอ่อ มีการ ประคับประคองนะคะ ความรู้สึกที่ เออ รู้สึกแบบอ่อนไหว เพราะว่าเรามีไพ่ของความเป็น เป็นมนุษย์แม่เยอะ มีความอ่อนไหวเยอะในปีนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้อ่ะมันยังบ่งบอกได้อีก อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ในตำแหน่งของความรักเนี่ยมันมีไพ่อสุรินราหู เป็นไพ่ประจำพื้นดวงนะคะ ซึ่งมันเป็นไพ่ของ เอ่อ การไม่เปิดเผยนะคะ ซ่อนเร้น บางคนถ้าเกิดว่า เอ่อ ตัวเราเองเนี่ยคบใครอาจจะคบหลายคนนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะเจ้าเหมือนกับตัวเราเองเนี่ยถูกใจใครอาจจะเจ้าชู้นิดนึงนะคะ ในปีนี้ก็ระวังในเรื่องของการที่เราจะถูกจับได้หรือทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรนะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะ แต่นี้ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะของแต่ละคนไป เพียงแต่ว่าเตือนไว้ว่าถ้าเกิดว่าเรานะคะ อ่า กลุ้มกลิ่มมากในปีนี้อาจจะเป็นปีที่อาจจะ เอ่อ ถูกจับได้หรือนะคะ เป็นปีที่เราจะรู้สึก อ่า อ่อนไหว อ่อนโยน เศร้าใจไปกับความรักได้เช่นกันนะคะ ตำแหน่งของโรคภัยไข้เจ็บอาจจะต้องระวังเรื่องของความอ้วน เพราะว่าปีนี้อาจจะเป็นปีที่คุณน่ะ เครียดแล้วก็กินเนาะ หรือว่า เอ่อ รักสบาย อาจจะเป็นปีที่กินเที่ยวนะคะ แล้วก็ตำแหน่งความสุขและความสมหวังเนี่ยอาจจะเป็นปีที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ ไม่นิ่งนะคะ ถ้า มีความรักปีนี้รู้สึกว่าจะติดแฟนมากนะคะ ตำแหน่งการงานเป็นไพ่พระศิวะ เป็นไพ่ที่ เอ่อ คนที่มีอิทธิพล เหมือนเป็นผู้ใหญ่อะ จะมีอิทธิพลต่องานของเรา ถ้าเราทำงานประจำอะ คนคนนี้จะเป็นคนที่ เอ่อ ชี้ ชี้ผลเราได้อะ ว่าเราจะได้งานหรือเปล่า เราจะ เอ่อ อยู่ในลักษณะไหนในปีนี้ ถ้าเราทำ เอ่อ ธุรกิจส่วนตัวของตัวเองนะคะ ก็จะต้องมีคนที่มีอิทธิพล เอ่อ ส่งงานให้ คำว่าอิทธิพลเนี่ยหมายถึงว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับการทำงานของเราอ่ะ เอ่อ จะเป็นส่วนชี้ ชี้เป็นชี้ตายชี้งานว่าเอองานนี้เราจะได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ตำแหน่งของโชคลาภนะคะ เป็นไพ่พญายมราชกฎแห่งกรรมนะคะ อาจจะเป็นปีที่เราปลงนะคะ หรือว่า เอ่อ ไม่ ไม่ได้หวัง ว่า เออ เราจะ แบบมี มีโชคช่วยอย่างเงี้ย เป็น เป็นปีของการปลงหรือว่าการเข้าใจสัจธรรมชีวิตนะคะ แล้วก็อุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ย ไพ่พระพิรุณเนี่ย มันเป็นปีของ มันเป็นสิ่งที่เราต้องรอคอยอะไรก็ตามที่เราคิดว่ามันเป็นปัญหา เราก็จะต้องรอคอยใจเย็นเหมือนไพ่พระพิรุณนะคะ ดวงโดยรวมของชาวราศีกุมนะคะ เอ่อ มองว่ายังเป็นดวงที่ดี ในระดับหนึ่งนะคะ ในปีนี้ไม่ได้มีอะไรที่หนักหนาสาหัสหรือว่ามีไพ่ที่มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ มากมายขนาดนั้นนะคะ อ่า แค่จะมีเรื่องของอารมณ์และความอ่อน อ่อนไหวของตัวเอง แค่นั้นเองนะคะ ในปีนี้ นี่ก็เป็นดวงนะคะ โดยรวมทั้งหมดของชาวราศีกุมค่ะ